สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่บางลำพูนะครับ นี่มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวแกงกัน อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมดีวานบางกอก ร้านอะไรเอ่ย ร้าน อาอีซะรสดีบางลำพู <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินเล่นกัน นะครับเดินชมบรรยากาศ เก็บบรรยากาศไป ในย่านบางลำพูไปกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ บางลำพู เนี่ย มันมีร้านขายเสื้อผ้านะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เดิน ชมบรรยากาศไป เรื่อยๆ นะครับ ก็เดินเล่น <laughs> นี่ครับก็จะมีร้านเสื้อผ้าขายนะ นะครับ แต่ว่าจะไม่ ค่อยเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เราเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเดินออกมาข้างนอกนิดตรงนั้นมัน จะเกะกะ มีนักท่องเที่ยวบ้างนะปะปายยังไม่มืด เดินหลบรถนิด ฝั่งตรงข้ามก็จะ มีเสื้อผ้าขายนะครับ มีมีร้านเสื้อผ้าขาย เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนิดนึง นี่ นี่ก็จะมีเสื้อผ้าขายนะแต่ไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนนะครับ จะไม่เยอะเหมือนสมัยก่อน นี่ตรงนี้ก็มีนี่ครับ มีเสื้อผ้าขาย นี่ครับมีเสื้อผ้าขายนะ นี่ นี่เป็นเสื้อผ้าร้านอยู่ริมทางนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆ